ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เธอคนนี้ก็รู้เรื่องหลักฐาน บังแจ็ค อ้างคุยกับดาราสาวชื่อดังคนนี้ รับรู้เรื่องหลักฐานในมือถือแตงโมด้วย จากกรณีที่โมอามีนาเปิดใจผ่านสื่อว่า เขาได้คุยกับคนหนึ่ง แต่เขาเปิดชื่อไม่ได้ จนกระทั่งล่าสุดบังแจ็ค หรือนายราชาไฮเดอร์ เปิดเผยในรายการทุบโต๊ะข่าวว่า ติดต่อไปยังโมอามีนา เพราะเขาเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของแตงโม โทรไปถามเขาปรึกษาเขาว่า เรามีหลักฐานเหล่านี้ เราควรทำยังไง เขาก็แนะนำด้วยดี เราก็ทำตามที่เขาพูดไป คุยไม่ค่อยบ่อย จะคุยเฉพาะเรื่องมีหลักฐานใหม่ การกู้กลับคืนมาได้ ให้แกดูก่อนว่า อันนี้มันเป็นแบบนี้นะ ให้แกดู แค่สองคน มีโมอามีนาและแม่แตงโม พูดถึงภาพไม่เหมาะไม่ควร แกก็รู้ แต่แกบอกว่าภาพนี้ไม่ต้องเปิดเผย ไม่ต้องให้ใคร ไม่ต้องพูดถึง แต่ตอนเราจะเอาหลักฐานต่างๆนานา ก็จะส่งไปให้เครื่องเขา ซึ่งประเด็นนี้โมอามีนาจะตอบว่าอย่างไร เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ